สวัสดีค่ะ ทุกคน กำลังเก็บของ เก็บของ เก็บของ เตรียมเดินทาง กดแชร์หน่อยนะ สอยขอใส่ยากยาก อุ้ยพี่ดาว สวัสดีค่ะ โพสอย่างนอกจากในเฟซในอย่างน่ะ พี่น้องขอใส่ขอใส่ยากยากอันนี้ บ่แม่นว่าตั้งบ่แม่นว่าตั้งอัน อันซ้ำอ่อยแฮน ผู้นั้นผู้นี้ใส่ให้เด้ เบอร์พี่หมวยแฟนเพจ มันใส่บ่ได้อีหลีเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง เนี่ย ใส่บ่ได้มันบีบบ่ได้ ดีขึ้นไหมแม่โอเคเปล่า มันมันไม่มีอะไรนะพี่พี่ดาวมันบ่เจ็บเด้ มันธรรมดามันก็จะมีความตึงๆ ก็สิมีความตึงๆแบบ น่วงๆปวดปวดมันสิปวดตึบๆตึบๆนิดนึงแต่แต่มันไม่ไม่เจ็บเลยตอนนี้ไม่เจ็บเลย ใส่บ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง มันบีบบ่ได้ไหมมันบีบมันต้องบีบตับเข้าไปแบบ บีบแรงๆแล้วก็ให้มันแบบเนี่ย ใช่เลย บ่ได้อีหลี อย่าเดาร้ายมื้อนี้ไม่เดาค่ะสิยืนเข้มๆยืนเข้มๆสวยๆ เนี่ย แต่ถ้าบีบสองมือนี่ได้อยู่แบบแต่สิตับเนี่ย บีบได้ แต่ถ้าบีบมือเดียวนี่ไม่ได้ พี่เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะคะแต่ไม่ค่อยอยากคอมเมนต์แค่กดไลค์ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ วันนี้ก่อนเดินทางค่ะทุกคน ก่อนเดินทางก่อนเดินทาง สวัสดีพระเอกมาหรือยังคะรีบมาค่ะ ป้าแจ๋วทำกับข้าวรออยู่จ้าก่อนเดินทางคือพระเอกต้องเข้ามาที่นี่ก่อนเพราะว่า คือเราจะออกไปสนามบินพร้อมกันอ่าเพราะว่า เราต้องเดินทาง ขึ้นเครื่องประมาณบ่ายสาม รีบมานะ จ๊ะ กินข้าวเสร็จบ่ายโมงออกนะเนี่ย เที่ยงกว่าละเด้อ รีบมานะครับ เดี๋ยวลงไปแล้วลงไปรอแล้ว เพราะเราต้องไป ถึงสนามบินบ่ายสอง บ่ายโมงเราต้องออก เขาใช้เสื้อเอียงนี่วะ เมื่อวานเอ่อ เมื่อวาน พ่อกับแม่พระเอกเอาส้มโอมาฝากเยอะมาก เอานี่ไว้ใส่ถุง เป็นคนขี้หนาวเป็นคนขี้หนาวคือแพ้ตรงนี้เสือแบบว่า ขึ้นเครื่องแพ้ตรงนี้เสือ <laughs> คิดถึงก็บอกมาไม่ต้องอ้างป้าครับพี่ นี่ เขาทำกับข้าวรอจ้ะ รีบมานะคะเนาะ พร้อมเดินทางจ้า อันนี้มาใส่ให้ด้วยนะจ๊ะใส่ไม่ได้จ้ะ บริษัทอ่อยด้วยจ้ะแต่ว่าใส่บ่ได้อีหลี อะไรบ้างวะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาก็ได้ หนึ่งสองตัวนี้ โอเค โอเคโอเคโอเค ใจใจหน่อยครับคิดถึงพูดเลยครับพี่ โอ้ย อะไรของเธอเนี่ยฮะ อะไรก่อนอะไรก่อน แล้วน้องล่ะคิดถึงพี่ไหมล่ะ ใจบ่ล่ะ ใจบ่ใจบ่ วันนี้นาริตาไลฟ์ชมล่ำเลืองสอดแจงนะจ้า ใครใครที่เข้ากลุ่มวันนี้นะ เข้าไปรอเลยเดี๋ยวหนูจะไลฟ์ตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลย หนูจะไลฟ์ตั้งแต่ จะไลฟ์ตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยจ้าตั้งแต่ถึงสนามบินเลยเพราะว่าน้องก้อยไปด้วยวันนี้มีคนถือกล้องให้นะจ๊ะ เข้ากลุ่มเลยนะ เข้าเด้อเข้าเด้อ ผมคิดถึงเลยมาอยู่วงหมอลำ มากกว่าบ้านอีกครับ ผมใจบอก สุดยอด สุดยอดสุดยอด โอเค เธอมันใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บสายชาร์จกัน พี่ก็คิดถึงนะรีบมานะพี่รอกินข้าวนะ แล้วมาใส่ให้ด้วยนะนี่นะ โอเคสอง สองพันคนเป็นเป็นอากาศ สรุปถึงยังถึงไหน ยิ้มตามเลย เดี๋ยวลืม อย่าให้รู้นะว่าใครแคป รีบมาค่ะแล้วมาแบกกระเป๋าให้ฉันด้วยนะคะ รีบมาแล้วมาแบกกระเป๋าให้เจด้วยนะ มีกระเป๋าอยู่ข้างบนจ้ะ ก็ไปเอากระเป๋ามา ข้างบน โอ้ตั้งร่างติดสาว วันนี้ถือกระเป๋านี่เดินทางด้วยนะคะทุกคน กระเป๋ายา เอาใส่ยาเอาใส่อะไรไป
นี่รู้ได้ไงว่าใส่ลาย
เอามาใส่ลายเหมือนกันเลยเหรอ
ใส่ลายเหมือนกันทำไมเนี่ย
เกี่ยวกับผม
เสื้อไปวันนี้แม่เบื่อ
โอ้แม่คือจะอุ้มได้ป่ะเนี่ย
มามาเอาอุ้มได้ไหม
เอาอุ้ม
อุ้มได้ไหม
อุ้มได้ป่ะ อุ้มนิดนึง อุ้มนิดนึงครับ ว้ายสวัสดีครับ เอฟ ซี ยังสวัสดีครับกันสวัสดีครับ ครับผม
อันนี้ตีนลาย
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืมชื่นใจ
อุ้ยโอ้ยเกี่ยวอมน้ำให้ยังลูก
โอ๊ย
โอ้
no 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 no
ไปหลับพ่อแม่เอาที่ชูให้
no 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 ใครให้อมน้ำครับ
อมทำไมลูก
อมทำไม เกียวอมทำไม
แม่เช็ด
ใครพนะ
อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดแม่เช็ดให้เลยอ่ะถู เช็ดใช่ไหมครับ อ่ะทิ้งขยะนะเสร็จแล้วนะ
ไปทิ้งยาค่ะ
ทิ้งขยะครับ
ยาอยู่ไหนนู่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 น
ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ครับเกี้ยว โอเค
เก่งมาก
very good เก่งมากโอเค
ป้าพาแม่กินข้าวไปลูกไปป้าทำอะไรไว้รอน่ากินนะ แล้วแล้วแล้ว โนโนกินแล้วก็คายหน่อย ไม่เอานะครับ
โอ้ยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ อะไรโอ้ยโอ้ยอะไร อะไรโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เออเอาใส่ในนี้ก็ได้
อืม โอฮะโอฮะโอฮะโอ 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 อ่ะเท้าไฟเท้าไฟให้ เอฟ ซี ดูก่อนเท้าไฟจันยันยันจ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 ันไปไปเออเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ step step เท้าไฟ
โอ้ โห เท้าไฟเหรอลูก
เท้าไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ ร้องหมอลำก่อน โอฮะโอฮะโอเฮ็ดไปตัวเบอร์เกี่ยวแม่ ไหนเต้นท่าเต้นท่าแอนก่อน ก้อยเดี๋ยวก้อยมาเต้นท่าป้าแอนทำไงป้าแอนเต้นยังไงจริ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 งเออก้อยเออก้อยนั่นละจริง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 ไหนแอนเต้นยังไงแอนเต้นยังไงลูก ได้ถูกตา สวัสดีค่ะ แม่เจ้าอันอันนั้นบ่แม่นแม่ลูกอันนั้นแม่ปลอม มา เร็วเร็ว เอ็นดูเสียเกียว มาเร็ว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 ลูกมา เสีย มันสิหนีบมือลูกมา ก้อย เก่งมากมาลูกมาทีนี้มา แม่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 ครับสิลูกพูดเพราะๆ
ไปผมไป ไปไปมามาไปไปกินข้าวไป
ไป ไปมาหม่ำไปไปจูงมือแม่เร็วเร็ว ให้จูงนับขึ้นบันไดไปเลย
อ่ะส่องกระจกก่อนหล่อไหมอุ้ยหล่อไหม แม่สวยไหม แม่สวยไหมครับ
ใช่ไหม
แม่สวยไหม แม่สวยไหม
ไหนรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนไหนจุ๊บแม่ทำไงลูกจุ๊บแม่อะจุ
จุ๊บก่อนรัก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 ๊ทำไงรักกัน
บรักเดี๋ยวแม่ไปทำงานแล้วเร็วๆเอา
เอาไม่ทำไง
ให้แม่ไปทำงานเนาะ
รักกันรักกันมาโอ้รักกัน จบกัน เอาจุ๊บเมาได้ไหมเมาได้ไหม
ไหนไหนไหนจุ๊บ
ไปไปกินข้าวไป ไปกินข้าวค่ะ
ด้วย
อ่ะก้าวขาก้าวขาดูด้วย
ด้วยด้วย ดูด้วยลูกอ่ะขึ้นบันไดเกี่ยวขึ้นบันไดค่ะดูค่ะมองค่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ โอ้ย เบิ่งเท้าเพิ่นดู
โอ้โห
ยังไม่ได้หรอกเอาเอายังยังจะเลิดตะเลิดที่ล่ะ
เอาเอา
มุมมุมมุมกาแฟส่วนตัวป้าแอน
โอ้ เออผัดซีอิ๊วอีกแล้วเด้อ
ทุกคน
มีข้าวเหนียวใช่ไหม
โอ้โห
เจ้ามีแต่ว่ามีเกียงอะไรเกียงเอียงบอกว่าเลยเกียงไปอะเกียงนั้น
ย่าง
เกียงมันเกียงกับปลานะเอาเกียงไก่นะครับผม
แกงบอก
โอ้ แม่มาแล้วเหรอลูก แม่มาแล้วลูก
แล้วนี่บอก นี่บอก
เดี๋ยวเปล่า
เออเออคุณคุณ
ป้าป้าป้ามาสั่นแม่แม่มาแล้ว
เออแม่มาแล้ว
อ๋อแม่แม่มาเปิดบ้านให้เสร็จค่ะ
อ๋อคืนนี้จากกล่องมาเนี่ย สวัสดีค่ะ เกี่ยวหาป้ามา
ข้าวผัดซีอิ๊วอีกแล้วนะ ข้าวผมข้าวผม
โอ้ยคืออะไร
แม่พาเบอร์เขาไปบอกป้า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 แม่มาแม่มา
เออ
มาหาป้ามา
มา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 
นี่ไง เอฟ ซี รออยู่เนี่ย
ไอ เอฟ ซี รออยู่เนี่ยใครทิ้งกล้องไว้เนี่ยฮะ
เอาไปเห็นป้าอุ้มเดี๋ยวให้แม่อุ้ม
เอาแม่อุ้มไม่ได้ลูกแม่อุ้มมาโอ้ยงอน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  มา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 
ทางนี้มันดับเลยกล่อง
อันบอกไปดังน้ำบุญดีกว่า
เดี๋ยวไปดังข้างบน
ไม่งอนนะ ไม่งอนนะ
ป้าป้าแม่แม่มา
ขากล่องเจ้าอยู่ใส่
ปลาตะกล่องก็มีข่อยเสียเบิดละ
ก็อยากหัวเนาะ
ไม่ไปใส่เบอร์ขาสั่งกล่อง
รถเหรอลูกเอาทำยังไงรถทำยังไงบึ้นบึ้
เดี๋ยวจะใส่มาไว้อยู่
น
เพราะว่าไม่ค่อยได้ไล่สดเลย บ่ได้
คุณบอกค่อยไลฟ์สดได้เสมอนี่
ยี่หลี
เอฟ ซี แห่งจมอยู่ว่าป้าไม่ค่อยไลฟ์สดเลยนะช่วงนี้
มือก้อนเนี่ยได้อยู่ในตาเข้มให้ไล่
เอาไว้ติ๊กตอกกับไปเองทั้งนั้น
เมื่อนั้นนายตาบอกให้แม่ไลฟ์สดมือเล่นของเล่นนะ
นาริตาคนนี้เราสวนนั่นล่ะนาริ
มือเล่นของเล่นนะ
ป้าจ้าไลฟ์สดหน่อยสิว่าสั่นพันมา
ตาเพิ่นกำลัง มันอยากไล่สด
บาเนียน
แล้วป้าจะพยายามไลฟ์ทุกวันนะคะ
โอ้
เพิ่นก็เป็นวัยรุ่นแท้
อย่ามาหาตัวเพิ่นถ่าเพิ่นสิคล้อง
นาริตาเพิ่นเป็นวัยรุ่นเพิ่นโสดด้วยก็
วัยรุ่นโสดด้วยปะที
ไปโรงเรียนก่อนพนะวัยรุ่น
นาริตาวัยรุ่นสาวโสด
เพิ่นว่า
เออ
จะเป็นเพิ่นเป็นวัยรุ่นสาวโสดเนาะ
ไปติดตามเลยนะคะคุณเหลียวคุณว่า
อืม
ไปติดตามเลยนะคะนาริตาวัยรุ่นสาวโสด
เอฟซีมา เอฟซีมาป้าติดตามไม่ได้ลูกมาสิ
เดี๋ยวไปค้นหาอยู่ใส่ก่อน ป้าติดตามแล้วนะ ไปค้นหาที่ไหนก่อน
อ่ะเอาคุยกับ เอฟ ซี ด้วยคุยกับ เอฟ ซี ด้วย ครับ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 
ตลอดอยู่มีเนี่ย
วันนี้เล่นรถเหรอครับ อ่ะเล่นให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว ว้าย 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 อ่ะเล่นให้ เอฟ ซี ดูเนี่ยอ่ะโชว์รถให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเร็ว เอฟ ซี ครับ โอ้ยมุนเบิดเหรอพี่น้อง
เอาดอกบ่แม่นนาริตา
อันนี้กินเป็นที่บอก อะไร ปลาเหี่ยวปลาตับใส่หัวหัว
กินเป็น
แม่แม่แม่
กำลังเวียน
ครับ อันนั้นเรียกนะ
แม่ชงกาแฟ
เอาอันนี้เวฟต่อเด้อ
บางทีเวทแกงใช่
แม่ชงกาแฟค่ะ
ไหนแม่แม่สัน
เอา
แล้วเราก็เป็น
ทำห่อนคือบ่ห่อนบ่เสียบ่หยังสมอง
เอามันมันปักอันนี้มันนี่ไปเลยเดี๋ยวเราสักครู่
เอาห่อนแล้ว
อุ้ยว่าตัว
ห่อนแล้วบ่
แต่ว่ากระเสียบเบิดมือเบิดเว้นน่ะหรอวะมันก็เสียอันหัวนี่มันเก่งแค่นี้ แม่แน่แน่แม่แนน
เรียกสั่งมาให้ พี่ตองสั่งมาให้
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวสั่งมาให้
โอ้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 
เอาทุกอันแม่เลยนะยื้อ
เออคักหลายเนาะเอื้อยบ่อยู่น่ะเนาะ
มาลูกมา
เอื้อยบ่อยู่เนาะอันนี้กูเนี่ย
ขนมจะซื้อมาอะไรขนมจะซื้อมาอะไร
มีผู้หยาดแม่ เอาเขาอยากเนาะ
เห็นว่าซื้อมากกับกินบ่เบิด
เพิ่นซื้อหลายโพดบัดนี้
เพราะมันเย็นแล้วมันก็บ่เสียไง
มันแข็ง จะได้เงิน เพราะว่าจะกองมากินนะที่ว่าจะได้
บ่มันแข็งอีหลีล่ะอันที่แอน
ก็จะกินมันห่อนไง ซื้อแล้วกินหมดนะ
เข้ากลุ่มไปรอเลยนะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะไลฟ์ กลุ่มใหม่ใช่ไหมกลุ่มใหม่เดี๋ยวแพรจะไลฟ์ตอน
ข้าวเจ้ามีวันละก่อนลูก
สนามบินเลยขึ้นเครื่องเลยเพราะว่าน้องก้อยไปด้วยวันนี้น้องก้อยขึ้นเครื่องไปด้วยก็จะมีคนถือกล้องให้นะคะ
อ่าก่อยใจได้ขึ้นเครื่องอีกมาเลย
ก็เอายาดม
ได้เป็นนางฟ้าเลย
ใส่อันนั้นเป็นยังก้อยใส่กล้องไม่อะไรเป็นยัง
ยาดมยา
กล้องอันนั้นนะกล้องมึงบอก
ยาดมยามองเด้อ
เอ อ
ต้องเชื่อของแม่แม่ก็ต้องโหลด
เออ มาโหลดให้แม่เลยค่ะ
ใช้สันบอกให้สั้น
สั้นกำลังมา
น่าจะ
ก็จะเพื่อนเขาตัวไม่ใหญ่ ถามแปลก
ว่าเราไปโดนโพดเว้ย
ก็ก็อยู่บ้านเขา
โอ้แม่รู้จักเขาใจแล้วคือเรื่องนี้ไปเบิดทุกคนอยู่บนนี้
แม่น
ของแม่น อุบ่เป็นหยังดอก อุบล
พระเอก
บนว่ามันกูนับจังหวัดหนึ่งจังหวัดสอง
อุ้ยอุ้ยลูกลูกลูก
อุ้ย
เกี่ยวมาลูก
วันทูที่ลูกเอาอันนับนับวัน วันที่เขาจะเนาะวันที่นั่นน่ะ
แม่แหงนอนอยู่เหมือนบ้านนี่ไปเล่นอยู่หันตกลงว่านี่แม่คุบบ่ท่านเด้อสันดอก
วันที่วันที่
ขึ้นปีนป่าย
วันที่ที่
อืม
วัน
ไปอยากโซ่เมียคือเต้นอยู่เบิ้ง อยากโซ่เมียเลย
โซ่หมู่บ้านนี่ก็โซ่แล้วทั้ง
เก่งหลาย
ตีลังกาทวนทวน
ย่างเป็นกาบเลยแท้
นับจังหวัดไปดูสิล่ะ หนึ่งออกจากรังสิตแล้วไปสระบุรีก็สิเว้า
เอาไหนบ่มีข้าวสวยมีข้าวสวย
มาซี่อยู่
ดู ออกจากสระบุรีไปโคราชว่าซั่นออกจากโคราชไปขอนแก่นมันไป
เลิศ ผัดซีอิ๊วที่
เออ บาดไปพุ่นไปอำเภอหนองบัวลำภูว่าซั่นนับจังหวัดที่เดียวที่นั่นมากินข้าว
เคย
เบี่ยงเฮ้ย
แท้ไปกระดอกกระเดียนบ่ได้ยังไปกินเครื่องบิน
กระดาษได้หน่อย
ก็จะให้ดูนะคะ
ก็สิขี่เครื่องไปเมืองนั้น เดี๋ยวเราจมแต่ว่าลูกๆมันมากินข้าว
ย่าเขาเจ้าบ่เนี่ย
หาจังหวัดเว้ย
ย่าเขาเจ้าบ่เนี่ย เขาเจ้าบ่
เออ
เขาสิเก็บถิ่มได้เดี๋ยวมากิน
ว่าติแม่นะเขากูกิน
กิน
อ่าสิกินเบิด
ต้องเก็บถิ่มเลย
เฮ้ยซื้อกินไว้เนาะเจ้ากินเถอะ
ส้มโอนะคะ
ว่าสิกินอยู่
เออสมโอแซ่บแซ่บเลย
ก็จะโอแซ่บเลยแซ่บอยู่
วันที่วันที่
ส้มโออร่อยมากอ่ะ one two three
วันที่วัน
อ่ะ one two three โอ้
เด็กแสดง
อ
เด็กแสดง
อยากแสดง
อีนี่ตัวหนึ่งกับวัด
อยากแสดง
อยากแสดงให้แม่เบิ้ง
นี่เขาเจ้าก่อน
เอา
ก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
กินเขากับติ๊บโลด ที่ยิ้มโลน
วันทูทีตะลูกวันที่จังไหน
ไม่ไปนับหนึ่ง
ก่อยขวดน้ำเดียวแค่พาเอามาตั้งกล่องเลย
บอเดี๋ยวค่ะจะฟ้องมาแล้ว
โอ้
หนึ่งสามแล้วก็แปด เอาสิ
วันทีวันที
อันหนึ่งไหมลูกหนึ่งไหมหนึ่ง หนึ่ง
ซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ค่ะ
หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็แปด นั่นเทือกกับหก
รอหน้าฮานเด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิลงได้แล้วล่ะ
เจ็ด
อ่ะ พอเดี๋ยวกินข้าวก่อน
หนึ่ง หนึ่งชักเลย
แมนจ้าวันนี้กลุ่มนาริตะนะคะ
ถึงก่อนนะคะ
แม่จะเข้าอะไรเจ้าเข้าไหน
แม่จะเอาข้าวเหนียว
คำเพลง
ป้าได้ก็ซ่องใส่ป้าซ่องไหนป้า ซ่องนาริตะเอ้ย เราบานเราเรียกมันตามไปดูสันว่า มันไปเด้
โอ้ย มันสิถือเจ้าของ
ตามไปดูตูดเขาในแอนนั่นน่ะ ตักตั้งมันแม่ตักเอามา
มันสิถือเจ้าของ
ว่าหลาย
ว้าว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 
ไอ้คนสวยก่อนสวยตั้งแต่หัวจุลุเท้า
ไปรอในกลุ่มแล้วค่ะไปรอเลยนะคะ
คนสวย คนสวยหันมาเลยค่ะ โอเค โอ้ยโอ้ย
ขอร้องเลยค่ะลูก
บักหลาเนี่ยไม่ห่าง
โอ้ยเห็นผู้ใดเต้นอยู่ในหน้าห้านว่าแม่นแอน
หาวดองดองกะหาวดองดอง
ไหน
ตายตายคือเต้นคือแอนแต่บาดว่า
อยู่ใส่ย้ายมาสี่สี่อย่างนี้
เอ้ยอยู่ในแอนนี่ล่ะว่ามันโตแต่บ้าน
เต้นเบิดเลย
เต้นคือกันคัก
ว่าเป็นการแสดงเลยย้ายบ่เป็นแอน
อ๋ออีหลีมันแต่ว่ามันผมยาว
มันยังมีผู้ดีดองดองก็แอนอยู่บ่
โอ้ยจังสั่นล่ะเต้นแบบเดียวกันก่อน
เดี๋ยวทำคลิปให้นะคะ
บุย
โอ้ยเต้นอยู่หน้าห้าน
มวนเนาะ มวนมวน
เอาแต่ คนนี้นุ่งเสื้ออันอันขาวๆนะขาวๆออกว่าเสื้อขาวเสื้อขาว
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะที่นาริตะไลฟ์ในรอบ สองหกสองนะคะ ช่วยกันส่งลิงก์นะคะ
เอาทำไมไออ่ะลูก
โอเคนะคะเดี๋ยวถึงสนามบินเดี๋ยวไลฟ์เลยนะคะเดี๋ยวไลฟ์พูดคุยไปด้วยนะคะเข้ากลุ่มรอเลยนะคะเข้ากลุ่มรอเลยนะคะ
คำเพลงคำเพลง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คำเพลง